บ้านแพงถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องทำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนต้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวน ถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพง ขอบคุณค่ะ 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 ถ่ายได้เลยค่ะ ถ่ายได้เลย ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ท่าเตียนนั้นนาพี่จ๋าอย่ารอรักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน น้ำบึงให้ถึงบ้านแพงถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องทำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวพี่เสียนน้ำตำผิวนวล แสนอาลัยหนุ่มชาวสวน ถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วน หวนกลับบ้านแพง พ่อหนุ่มบ้านไกล แสนอาลัยหนุ่มชาวสวน ถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วน หวน กลับบ้านแพ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะโอ้สำหรับพวงมาลัยนะคะวันนี้เยอะมากๆเลย ขอบคุณค่ะ หนู ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่ จ๋า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ต้นข้าวขึ้นเวทีแล้วนะ
จ๋าชื่ออะไรคะ
เก้า
ชื่ออะไร
เก้า
ใครจะมาถึงแล้วนะครับนะ
อ๋อ น้อง ชื่อกะสิบใช่ไหมคะ
ล็อก
อ๋อไม่ใช่ เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ขอบพระคุณมากเลยโอ้โหน่ารักจังเลยค่ะแก๊งเด็กกำแพงแสน FC ต้นข้าว
มีสวัสดีบุญรักษา คุ้มครองครับ
เราเจอกันบ่อยใช่ไหมครับร้องเพลงได้ไหมครับไม่ได้ แล้วเต้นได้ไหมครับ
เชิญครับต้นข้าว
เอาไม่ได้ตายแล้ว
รักษาเชิญ
ขอบคุณมากๆเลย ขา ชื่ออะไรคะ <laughs> ไม่เห็นนะแม่หนิงชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องหนิงค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลยค่ะแม่หนิง โอ้ย ตัวเล็กตัวน้อยนะคะฟังจากเสียง ค่ะก็ขออนุญาตพูดคุยกันสักเล็กน้อยดีไหมจ๊ะ พูดคุยกันหน่อยนะคะกล้องอยู่ตรงไหนคะอันนี้ออนอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกๆช่องเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลยนะคะที่มาถ่ายทอดนะคะให้แฟนๆเพลงเนี่ยทั่วประเทศเลยได้ชมกันนะคะ
มีเวลายังเหลือปีพระมาก่อนนะ
ดีจังเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะช่องของหนูเองนะคะ
จงรีบสร้างประโยชน์ต่อจังหวัดเชียงรายปีนี้
ต้นข้าวสุปรียา Official นะคะไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
มาปีนี้น้องรองวันสุดท้ายไปจนถึงค่ำคืนนี้
ฝากหน่อยนะคะ แอดเจี๊ยบจ๋า อยู่ด้านไหนไม่รู้นะเรียกไปก่อนน่าจะได้ยินแอดเจี๊ยบ
เป็นน้องรองวันสุดท้าย พรุ่งนี้
เราสามารถ
มาดีวันพรุ่งนี้คือวันที่ 4
ขึ้นเลขบัญชี ได้ไหมคะ ได้ถ้าได้เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยเลขบัญชีคืออย่างนี้ค่ะหนูขออนุญาต
5ครับ
หนูทำโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านหนองสโหน่ครับ
อยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ อยู่ตรงกำแพงแสนครับ
กำแพงแสนแล้วที่นี่ที่ไหนคะ โอเคแม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อหยอกหยอกนะคะหยอกนี่เรียกขึ้นมาทำไมรู้ไหมคะว่าแม่ หนูไปเปิดดูนะคะแล้วก็เจอน้องเซียงเนี่ยร้องเพลงนะคะปรากฏว่าทำไมรู้ไหมคะ เพลงที่หนูร้องนะคะน้องเซียงร้องได้หมดเลยทุกเพลงเลยนะคะ ก็เป็นแฟนเพลงเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเราเจอกันยังไง
อ๋อ ตอนนั้นคุณยายครับ เขาไปไลฟ์สดที่ วัดลางหมันนะครับ ตอนนั้นผมก็เพิ่งจะไป ผมก็เลยรู้จัก ผมก็ชอบมากเลย เพราะว่าร้องเพลงเพราะมากครับ
ตายแล้ว เด็กบอกชอบฮะเนี่ยพี่ขอแป๊บนึงนะหันไปหาขอเขินแป๊บนึง หยอกให้หยอกสงสัยต้องรับมาเป็นนักร้องในทีมงานซะแล้วมั้งคะเนี่ยน้องเก่งนะคะน้องเก่งมากๆเลยหนูเห็นแบบหน้าเวทีอะค่ะน้องก็แบบร้องเพลงใช่ไหมพี่เห็นก็เลยยื่นไมค์ให้ร้องเมื่อวานนะคะเมื่อวานร้องเพลงอะไรครับ
เพลงคนดังลืมหลังควายครับ
ใช่แล้วก็มีเพลงอะไรแฟนพุ่มพวงหรือเปล่าใช่สองเพลงใช่ไหมคะ น่ารักมากเสียงปรบมือให้น้องเสียงหน่อยจ้า ฝากด้วยนะคะรับงานร้องเพลงไหมคะเนี่ย รับงานร้องเพลงไหมคะ
ได้หมดครับถ้าอยู่กับต้นข้าว
เฮ้ย จับมือ เด็กเก่งนะคะเราชอบเป็นทีมเดียวกันแล้วนะคะย่าอยู่ไหนเนี่ย รับสมัครเลยอยู่ไหนคะ อยู่นี่นู่นนู่นนู่น ย่าวันนั้นหนูจำได้นะย่าบอกว่าใครจะมาเป็นเด็กสังกัดเราต้องทำยังไงย่าบอกคำนี้ตรงนี้เลยน้อง <laughs> รับเลยปะคะรับเลยไหม ได้หมดเลย ได้หมดเลยดีค่ะรับหลายๆคน เดี๋ยวสวัสดีคุณนิวนะคะโหรับเป็นแบบว่า เข้าไหมคะคุณนิว เข้าตา เข้าตาคุณนิวบอกว่าได้เลยลูกค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวน้องเสียงด้วยนะคะเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า ขอบพระคุณมากเลยเก่งมากขอบคุณครับ คืออย่างนี้ค่ะพ่อแม่หนูเป็นนักร้องนะคะที่อายุยังน้อยมากนะคะยัง เด็กๆอยู่เหมือนกันนะคะพอมีเด็กสมัยใหม่รุ่นราวคราวเดียวกับหนูนะคะที่ติดตามหนูแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะคือชอบฟังเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะคะนั่นหมายความว่าเพลงลูกทุ่งจะยังอยู่กับเราคนไทยนะคะตลอดไปแน่ๆเอาเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า มีน้องๆหลายคนนะคะมีน้องเซียงหนึ่งนะคะที่ชอบเพลงลูกทุ่งน้องทีน้องเกรซน้อง น้ำหอมแล้วก็มีน้องพี่เพื่อนเพื่อนอ่างเปาใช่ไหมคะ หลายคนเลยชอปเปอร์ด้วยจริงเหรอคะชอบร้องเพลงได้ไหมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ร้องแล้วถ้าเกิดเห็นปากเดี๋ยวยื่นไมค์ให้เลยนะคะ <laughs> ค่ะร้องเพลงกันสักหน่อยดีกว่านะคะเพลงเร็วๆสักหน่อยนะคะขยับจังหวะจะได้ไม่ง่วง